กตเวทิตาคุณกับงานบุญมหากุศลสุดยิ่งใหญ่ ขอเชิญร่วมงานทำบุญครบรอบคล้ายวันมรณภาพเป็นปีที่ หกสิบเก้า ของหลวงพ่อปลื้มเขมจิตโตสุดยอดพระเกจิเถราจารย์ผู้เรืองวิทยาคมอดีตเจ้าอาวาสวัดสังฆารามและร่วมงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อขาวหลวงพ่อปลื้มณวัดสังฆารามตำบลเที่ยงแถอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันพุธที่ สิบเจ็ด และวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันแรม ห้า ค่ำและวันแรม หก ค่ำเดือน เก้า มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน วันพุธที่ สิบเจ็ด สิงหาคม เวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีบวงสรวงหลวงพ่อขาว หลวงพ่อปลื้ม เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีพิธีเบิกเนตรองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา เวลา สิบหกนาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เย็น งานในภาคกลางคืน
เฮ ฮัชชา แสดงแล้วจ้า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกพระเอกหมาทองคำคณะสอนรามน้ำเพชร
เข้าวัดถือศีลสรรสร้างเชื่อคำพ่อสอน แม่สั่ง ความดีสรรสร้างรักษา คำพ่อแม่เหมือนแสงแข็งดังเสา จึงไม่ ซบเซา สร้างสาง
วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด สิงหาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ทักษิณานุปทานอุทิศถวายหลวงพ่อปลื้มเขมจิตโตเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีพิธีไหว้ครูครอบเศียรครูเวลา สิบสามนาฬิกาทอดพระป่าสามัคคี งานในภาคกลางคืนชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกพระเอกยิ้มสมาร์ทอาร์ตวัชระ
เสมือนเกือกทอง รองพระบาทอยู่ใน อานัต ผู้นำ
ทั้งสองคืนร่วมสนุกกับตักไข่ปลาพาช่อการกุศลลุ้นของรางวัลมากมายตั้งโรงทานวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จองร้านค้าวันที่ เจ็ด สิงหาคมเวลา เก้านาฬิกาติดต่อจองร้านค้าโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก แปด แปด หนึ่ง หก เก้า ประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์พระประหลัดปาทานธรรมสุทธีเจ้าอาวาสวัดสังฆารามวยาวัจกรคณะกรรมการวัดคณะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อขาวหลวงพ่อปลื้มชาวบ้านวัดสังฆารามทุกท่านร่วมกันจัดงาน อย่าลืมและอย่าพลาดวันพุธที่ สิบเจ็ด และวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเชิญร่วมงานทำบุญครบรอบคล้ายวันมรณภาพเป็นปีที่ หกสิบเก้า ของหลวงพ่อปลื้มเขมจิตโตสุดยอดพระเกจิเถราจารย์ผู้เรืองวิทยาคมอดีตเจ้าอาวาสวัดสังฆารามและร่วมงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อขาวหลวงพ่อปลื้มณ วัดสังฆารามตำบลเที่ยงแถอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท
บ้านเราท้องนาเช้าขึ้นมาออกทุ่งใจที่คิดหมายมุ่งลงแขกนา ตั้งใจ เอาไว้ว่า เสร็จหน้านาแล้วพาเที่ยวงานวัดข้างบ้านมีงานประจำปี หนุ่มสาวนัดกัน วางเที่ยวงานเป็นหมู่เราสิคนไรคู่ช้ำชีวีตั้งใจ คอยวันที่ คนรักมา